ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
เจ เจอ เจอไม้เด็ด เจอไม้เด็ด
เดตแล้วเหรอ เดตแล้วเหรอ
อ้าว จ้องหน้าขนาดนี้ อ้าว เอือ เจอ เจอ พระเอกก็สู้เหมือนกันเหรอวะ
เฮ้ยแต่ว่าฉันชอบเสี่ยวจริงๆมากเลยแบบชอบเวอร์ชันนี้แบบ
เนาะดุดันน่ะ
เราต้องแบบเออดุดันแบบฟุดฟัดใส่บ้างแหละเออในเมื่อแบบฉันเป็นฝ่ายตามคุณตลอด
ใช่ ใช่ เขามีสิทธิ์ทำแบบนี้ใช่
ตอนเนี้ย ใช
เพ่ราะว่า เพราะเขาน่ะได้ทุ่มทั้งหมดมาแต่ก่อน แล้วเขาไม่ได้รับสิ่งตอบแทนมาสักนิดเลยอะ
เนาะ
ได้ ได้แต่ความเสียใจที่ ที่แบบ ฝ่ายนั้นได้ให้มาเนาะ
ตอน ตอนนั้นเศร้ามากเลยเนาะตอนที่เพื่อนมาบอกว่าอีทูคบกันกับเซี่ยฉิงเซี่ยฉิงหรือเซี่ยถิงนะเซี่ยฉิงแล้วอะ
ใช่ เขาคบกันน่ะ ใช่ เออนั่นแหละ
แล้วคือแบบ hurt เลยนะคือเป็นอาการคนอกหักอะคือไปนั่งลบรูปเขาไปนั่งลบแชทที่เคย
ใช่ อกหักใช่ เออลบ ลบทุกอย่าง
อย่าเรียกว่าเคยคุยเลยคือเคยแบบทักไปคุยเออแต่เขาไม่คุยกับเราอะในแชทอะหนักขวาอะเออ
เคยตอบไปเออ ใช่ อันนั้นคือเจ็บหนักแล้วนะรอบหนึ่งตอนนั้นน่ะ
ตอนไหนนะ
แล้ว ตอนนั้นแหละเจ็บหนักแล้วรอบหนึ่ง
อืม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 
น่าจะเจ็บสุดๆ
ใช่
แล้ว แล้วมาเจ็บรอบ สอง ซ้ำไปอีก นั่นก็หนักอีก
อืม
อืม เพราะคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นไง
อืมอืม
อืม ก็เลยต้องเป็นแบบนี้แหละ ซึ่งพระเอกก็ต้องพยายามสักหน่อยให้สมกับที่เขา เนาะ ที่แบบเขารักเขานั่นน่ะ
เนาะ
คนเดียวอะ จิตใจเขามุ่งมั่นที่เธออะ เออ
คือรูปรูปที่น้องถ่ายที่ที่เฉียวจริงๆถ่ายดูเป็นคนคลั่งรักเลยเนาะ
ใช่ คลั่งรักสิ เหมือนแอบถ่ายแบบ
ถ่ายทุกอิริยาบถของเขาแล้วก็แบบแอบถ่ายแบบเซลฟี่มีเราติดเข้าไปแล้วเขา
ใช่ เออแบบเขาเล่นบาส เล่นอะไรอยู่ก็ถ่ายเออ
เออมันเหมือน feel แบบแฟนคลับเป็นแบบคลั่งรักเลยอ่ะ
ใช่ เออแฟนคลับ
อืม
อืม
รักแบบจริงๆรักแบบบริสุทธิ์ตั้งใจที่จะเข้าหาไปหาเรื่องที่เขาสนใจไปชวนเขาคุย่
ใช่ ใช
เออแล้วเขาก็ตอบกลับมาว่าถามอะไรนะ
<chuckles> เซิร์ชเอาก็ได้
เชิญถามก็ได้นี่โอ้โห
เนาะ เขาเป็นคนที่เอาตัวเองอะไปอยู่ในจุดที่จะให้ได้ใกล้ชิดกับคนที่เขาชอบอะ
อืม อืม
แต่มันไม่เป็นแบบนั้นตามที่เขาคิดไง
แต่เขาไม่มองเราเลยไงเขาไม่แม้แต่จะมองเราเลยอะ
ใช่ๆ โอ้โฮ
สุด สุดท้ายก็ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวพูดเรื่องแฟนเก่านิดหนึ่ง สุดท้ายนางเอกก็ไม่ได้คุยด้วยเนาะ แฟนเก่าของนางเอกตอนเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันน่ะ
ใช่ อืม แค่เผลอ เผลอไปสบตาเฉย ๆ ยังมาตามตื๊อเลย
อาๆ
เออ
เขาพยายามมากเลยนะคนนั้นน่ะ
ใช
เขาแบบ
่
โอ้โฮ มีทุกนางนางเอกจะเดินออกไปหลายรอบแล้วนะ
แล้ว
แต่เขาพยายามดึงไว้เนาะ
แล้วมาพูดเรื่องนั้นอีก ก็ยิ่งฉุนไปใหญ่
อ่า เรื่องที่ว่าทำไมลูก อ่าคลิปที่เขาเล่นเกมไม่ไม่ค่อยเก่งตอนนั้นน่ะเออ
อืม ใช่ หลุดไปเออ
หลุดไป แล้วมาบอกว่าแฟนเก่าเป็นคนปล่อย
มันดูไม่จริงใจไงมาขอโทษใน
อืม
หนึ่ง เดือนให้หลังอะ ที่จริงมันต้องขอโทษตั้งแต่วันนั้นแล้ว
อือ ๆ
ถึงเราจะเลิกกัน
อืม
แต่มันทำให้เขาเสียหายอะ
อืม
ถ้าเป็นเขานะในกรณี เขาจะทักไปถามว่า "ขอโทษนะว่านั่นนี่"แล้วก็จะไม่คุยอีกเลยนะ
อืม
ก็แค่ขอโทษแค่นั้น
อืม
แล้วก็จะไม่มาคุยให้มันแบบเป็นเหมือนว่าเราพยายามเข้าหา
อืม
งี้ไหม
อืม
ก็แค่คุยเรื่องขอโทษเรื่องนั้น แล้วก็ให้มันจบไป ถ้ามันจะมีโคจรคบกันในอนาคตก็ แล้วแต่เขา อะไรอย่างเงี้ยแต่จะไม่เป็นฝ่ายเข้าไปหาแน่นอน
อืม อืม แล้วก็เหมือนกับว่า เขาก็ไปดูเกม ใช่ไหม ที่เขาบอกว่า แล้วนางเอกก็เลยพูดว่า
ใช่
"แล้วถ้าวันนั้นเป็นแบบกลับกันล่ะ ถ้าฉันแพ้ย่อยยับแล้วชาวเน็ตด่า คุณจะยังมายืนอยู่ตรงนี้ไหม?"
เออใช่ ต้องเยาะเย้ยแน่นอน
ใช่ คือพอเขาย
อยากเอาชนะ
เออ เหมือนคน เออ เหมือน เหมือนแฟนเก่าพระเอกเหมือนกันนะ
เออ ใช
เป็น่ฟีลแบบพอเห็นเขามีคนอื่นแล้ว
เออน่าจะ น่าจะคู่กันเนาะ สอง คนนี้เนาะใครจะชนะใครอะ
<chuckles>
เออ
ไม่ได้หรอก คู่
เออ
มัน
น่าจะหยุมกันอย่างเดียวอะ
น่าจะอยู่เหมือนกันเหมือน เรา <chuckles> ไม่ใช่อย่างเราหยุม
<chuckles>
ๆ แบบน่ารัก <chuckles> นั่นแหละ คือเขามีความคล้ายกันเนาะ แฟนเก่านางเอกกับพระเอก
ใช่ๆ
คือเป็นคนที่ชอบเอาชนะ คิดว่าตัวเองสูงส่ง
ใช่เออ
คิดว่าตัวเอง แบบเก่งกว่าอีกฝ่าย อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เหมือนกับพยายามข่มให้อีกฝ่าย เหมือนด้อยค่าอีกฝ่ายมากเกินไปเออ
อืมอาๆด้อยค่า อะไรอย่างเงี้ย คนที่อยู่ด้วยเลยรู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่าเนาะ
ใช่ เหมือนกับเขาไม่มีแบบ
อืม
อย่างไอ้แฟนนางเอกก็บอกว่า ไม่อยากให้เขาเป็นดารา อะไรเงี้ย ทั้งที่เขามัน
อืม
ก็เป็นมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะ
ไม่ ๆ ๆ
เออ นางเอกก็เลยถามไง ถ้าให้ฉันเลิก เป็นดารา คุณจะแต่งงานกับฉันจริง ๆ เหรอ อะไรนะ
อืม
อืม มันยังตอบไม่ได้เลย
ใช่
ไอ้นั้นน่ะ
ๆ
แค่ตอบให้มันแบบไม่ต้องคิดยังตอบไม่ได้เลย เอาคิดดูอะ
<chuckles>
เออ
อืม แล้วก็เราก็ได้เห็นพ่อแม่นางเอกเนาะ ครั้งแรกเนาะ
ใช
ใช่ไหมเออ
่
เขามาที่คอนโดมาทำอาหารให้กินเหมือนวันสิ้นปี
อืม ครั้งแรก
อะไรอย่างเงี้ย จะเคานต์ดาวน์
ใช่
แล้วก็
อืม
เหมือนกับ อ่า น้องก็จะกลับบ้านเกิดซี่ ซี
ใช่
ส อะไรนะ ซีฉิง อะไร เอ๊ย ไม่ใช่ซี
เออ
ซีอะไรนี่แหละ เมืองสักอย่างหนึ่ง
นั่นแหละ บ้านเกิดเดียวกันกับพระเอก
ใช่ นี่แหละก็เลยเป็นเป็นการ
กลับด้วยกัน
พระเอกก็คือดีลกับน้องผู้ช่วยเนาะ
ใช่
เพื่อที่จะได้กลับด้วยกัน มีโอกาสได้คุยกัน
ก็ว่าแล้วทำไมยิ้ม ๆ ๆ ๆ เออ
แต่น้องยังจะไปด้วยอยู่นะ
เออ <chuckles> น้องไม่รู้เลย
<chuckles>
นางเอกอุตส่าห์ว่า เออ ต้องดูแล งั้นเหรอ
เออ น้องนางเอกก็คงจะไม่อยากให้น้องมาอยู่ใน
เออ
สถาน การณ์ที่มันตึงอะ
ใช่ เพราะมันอึมครึมมาก
มัน เออมันอึมครึม มันยังไม่ได้ มันยังไม่ได้เคลียร์
ใช่ไม่ได้เคลียร์ใจอะ
ใช่ๆ
อืม เพราะ เพราะถ้ามีน้องอีกเนี่ยอาจจะทำอะไรไม่ถูกยิ่งกว่าเดิมอีกอะ
ใช่
อืม
มันมีคนอื่นเราก็ไม่กล้าพูดด้วยบางอย่างมันเป็นเรื่องส่วนตัวไงใช่
ใช่ เนาะสอง คนน่ะ เออ
นั่นแหละเดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็คือตอนนี้เขาเริ่มแบบว่าเนี่ยเมื่อกี้จอดปั๊มเนาะนางเอกเข้าห้องน้ำปุ๊บไม่ยอมที่จะเหมือนเมื่อกี้มันขวางแป๊บนึงว่าไม่ให้ขึ้นปะขึ้นรถเนาะแล้วก็บอกว่า
ใช่ ใช่ เออ นี่ อันนี้คือถามแบบ
บอกว่าอะไรนะเธอถามว่าอะไรนะ
มันหมดอะไร มันไม่มีความหมายแล้วจริง
เออ
ๆ เหรอ?
มันไม่มีความหมายแล้วจริงๆหรอ
เออ อันนี้คือคำถามนี้เอาตายอยู่นะ
ฟีลแบบประมาณว่า
เออ จริง ๆ ใช่ไหม เหมือนถามยืนยันอีกรอบหนึ่ง ถ้านางเอกตอบนี่ก็คือจะ
ทำยังไงถ้านางเอกตอบถ้านางเอกว่าใช่มันไม่มีความหมายแล้วเธอจะทำยังไงถ้าเป็นเธอ
อืม ถ้าเป็นฉันนะ
เธอจะพยายามอีกไหมหรือเธอจะบอกโอเค
<chuckles> มันได้ สอง ทางเลยนะ แต่ถ้าเป็นเขา เขาอาจจะพยายามอีกสักพักหนึ่ง
เพราะว่าถ้าเป็นเขานะถ้าเขาเป็นถ้าเขาเป็น
อืม
วี ทู นะเขารู้สึกว่าเขาจะพยายามอีก
ใช่
แค่เขาแค่เขาเขียนจดหมายให้ชิงสมมติเขาเป็น วีทู
ไม่
แค่แค่แค่เขาเขียนจดหมายให้เฉียวจริงๆแล้วเขาจะมาคาดหวังว่าเขาจะหายโกรธเราอะ
เออ อา มันไม่ใช่
มันไม่ใช่มันต้องพยายามไปอีกแล้วก็ที่ถามย้ำเนี่ยบางทีเขาจะมองว่าเขาอะเป็น
อืม ใช่
วี ทู เขาจะมองว่าเฉียวจริงๆกำลังงอนเขาอยู่
ไม่ แต่มันก็ มันก็ต้องรู้แล้วเปล่า ขั้น ขึ้นรถมาขนาดนี้ ก็แสดงว่าเขาน่ะจะอยากให้ง้ออยู่
ใช่ เขาจะอยากคุยอยู่เออ
ใช่แค่ขึ้นรถมาก็รู้แล้ว
ใช่ใช่
เพราะถ้าคนไม่อยากคุยอะ เขาไม่ ไม่ให้กลับด้วยแน่นอน
ไม่ไม่ให้ยุ่งก็คือแบบ
ใช่
ไม่ต้องมาใกล้อ่ะ
ใช่ ไม่ต้องมาใกล้
อืม
ถ้าในกรณีที่เขาไม่อยากให้กลับ ดีไม่ดีเขาเดินกลับเข้าไปที่อื่น อืม ไม่ขึ้นรถด้วย
อืม เหมือนที่เหมือนที่นางเอกพยายามทำกับแฟนเก่าอะเนาะก็คือแบบพยายามแบบว่าไม่ตัดตัดทุกทุกอย่างที่จะเข้าหาตัดทุกทางอะ
อืม ใช่ก็คือเขาตัด ๆ ๆอย่างเดียว ใช่ เออ
แต่ว่าเราต้องมาลุ้นว่าอีถูอะเขาจะดูออกไหมคือเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์ความรักเยอะไงเธอเข้าใจฟีลปะเขามีแฟนคนเดียวเนาะในชีวิตก็คือเซี่ยฉิง
<chuckles> เออ เออ เออ
เขาอาจจะตีโพยตีพายคิดว่าเอา
อีกแล้วเหรอ คิดแทนอีกแล้วเหรอ?
เขาเขาไม่อยากอันนี้เราแล้วเราไม่อยากกวนใจเขาอะไรปรับฟีลพระเอกเธอเข้าใจฟีลปะเราต้องมาลุ้นนี่แหละเราต้องมาเอาใจเราก็เอาใจช่วยอีทูด้วยแหละเพราะว่าอีทูเขาก็ด้วยความที่เขาอาจจะรู้ใจตัวเองช้าไปนิดนึง
ไม่ๆ อา เขาให้อีก สอง ตอน
อืม
ตอนที่ ยี่สิบเอ็ด คืนดี อีก เก้า ตอนคือสมหวังมีความสุข
อ่ายี่สิบเอ็ดคืนดีแสดงว่ายี่สิบก็ยังไม่คืนดีใช่ไหม
ใช่ อันนั้นคือในช่วงง้ออยู่
รอบหน้า อ๋อเออเธอก็โอ้โหคิดเป็นตอนนี้เลยนะยี่สิบงอยี่สิบเอ็ดคืนดีเหรอ
อืม ใช่ ใช่ แล้วก็หลังจากนั้น ก็คือเป็นช่วงที่มีความสุข
อ่าไม่มีอุปสรรคแล้ว
อาจจะมีนิดหน่อยช่วงท้าย ๆ แล้วค่อยแบบ ขึ้นไป
อ่าโอเคอันนี้ผู้กำกับวิเคราะห์เองเนาะ
เออ ใช่มีความสุขนิดหน่อย
ผู้กินกับ
แล้วก็แล้วก็จะมีทุกข์นิดหนึ่ง แล้วก็
อ่า
สุขสมหวังอา
อ่าโอเคตามสเต็ปเนาะ
ใช่ ๆ ตามสเต็ปมันคือ
เออ
เขาเรียกว่าอะไร คือสูตรสำเร็จของหนัง นี่
อืมแต่ต้องมาดูว่า
มั่วแล้วฉัน
ระหว่างที่เราระหว่างทางที่เราแบบเดากันไปเนี่ยมันจะแบบแบบสุดยอดขนาดไหนมันจะแบบยังไงดราม่าไหมหรือว่ามันจะ
อา ใช่หรือเปล่าเออ เออ
ฟีลกู๊ดขนาดไหนอะไรอย่างงี้เนาะ
เนาะ เพราะตอนนี้ เอ๊ะ มันก็เคลียร์แฟนเก่าหมดแล้วนี่หว่าแต่ไม่เออใช่
ค่อนข้างเคลียร์อยู่
สอง คนอะค่อนข้างเคลียร์
ผู้หญิงก็คนนั้นอ่ะไอ้แฟนเก่าผู้หญิงอ่ะอ่าแฟนเก่าของอีทูอ่ะผู้หญิงอ่ะก็คงจะแบบมันสองครั้งแล้วป่ะที่พยายามเข้าหาอีทูเราไม่รู้ว่าจะมีครั้งที่สามไหมนะแต่ว่าต้องต้องแต่ถ้าเป็นเราอ่ะเรารู้สึกว่าเราหน้าแหกแล้วนะถ้าเราเป็นเซี่ยฉิงอ่ะโดยอีทูพูดขนาดนั้น
อา เออ ใช่ ใช่ ใช่มันมันมันก็เกินไปอะ ถ้ามันจะมาอีก
เนาะ
แต่มันก็มีโอกาสอยู่ใช
ก็ก็มีโอกาสอยู่เพราะว่าเขาเป็นค่นค่อนข้างไม่ค่อยยอมแพ้ไงคนนั้นนะเขาอาจจะรู้สึกว่า
ใช่ ถ้ายิ่ง
ยิ่งมารู้ว่าแบบ
เออ
อ่ะอาจจะยังไม่จบ
ใช่ เออ ถ้ายิ่งมารู้ว่าเขาไปคืนดีกัน ไอ้ผู้ชายอีก ถ้ายิ่งมารู้ว่าเขามาคบกันเนี่ย
อืมอืมอืม
โดย หักหน้าคนนั้น เราเหมือนกับการหักหน้าคนนั้นเลยนะเขาอุตส่าห์มาคุยประธานน่ะ
อืมอืม อืมอืมท่านประธานนะ
อาจจะมีอะไรในภายหลังนั่นแหละ
เออ
นั่นก็คือจุดที่ทำให้เขาระหองระแหงกันอะไร มีปัญหากัน
อืม
แล้วค่อยมีความสุขแล้วก็จบ
อืม
อืม
โอเคเดี๋ยวยังไงรอลุ้นไปด้วยกันนะคะทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราในคอนเทนต์นี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่ ครับ ครับ
subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
ครับผม ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกกดปุ่ม Super Thanks ได้ครับผม
พูดดีๆเดี๋ยวเขาจะไม่กดให้เพราะอย่างนี้แหละเหมือนไม่แบบตั้งใจพูด
<chuckles> เออ ถ้าอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถกดสมัครสมาชิกและกดปุ่ม
เอ อ
Super Thanks ได้ครับผมอุตส่าห์จะแรปรัวไง
ที่พี่ ที่พี่ยินรีบพูดเพราะกลัวลิ้นพันกันแน่ๆ
เออ ไม่ฉันอยากแรปรัวไง
เอาหรออยากจะเป็นเมน
แรปแบบสับ ๆเออ
เออแรปสับ
ใช่
โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะเจอกัน
ครับ
อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ